จิตอาสาสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม ร่วมบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม จัดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต เพื่อสาธารณกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม NBT เชียงใหม่ และสวทเชียงใหม่ ร่วมบริจาคโลหิตเป็นการทำความดีด้วยหัวใจ ถวายเป็นพระราชกุศล แสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โดยบุคลากรที่ร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ค่ะ กล่าวว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้ทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา และหวังว่าโลหิตที่ได้บริจาคจะเป็นประโยชน์ในการช่วยชีวิตผู้อื่น ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ไปร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะก็หวังว่าโลหิตที่ได้บริจาคไปก็จะได้นำไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยแล้วก็พี่น้องทหารตามแนวชายแดนด้วยค่ะ